ในวันนี้ค่ะที่มียอด ผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยของประเทศไทยที่พุ่งทะลุกว่าหนึ่งล้านคนแล้วอย่างเงี้ยค่ะทางสสมงคลกิจมองว่ามันสะท้อนให้เห็นอะไรบ้างคะ
คือมันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าณปัจจุบันนี้ผู้ติดเชื้อที่เราเห็นเนี่ยที่ตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ มีประมาณล้านหกคนก็จริงนะครับแต่เป็นในระยะเวลาแค่สี่เดือนเท่านั้นเองนะครับ ก็บ่งบอกถึงว่าความล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดินของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะเนี่ย ล้มเหลวแล้วก็ทำพี่น้อง รัฐบาลไม่ได้เป็นคนทำให้พี่น้องประชาชนตายแต่ประชาชนตายเพราะว่าติดเชื้อโควิดติดเชื้อโควิดเพราะว่ารัฐบาลไม่มีวัคซีนที่มีคุณภาพให้ทำไมไม่มีวัคซีนที่มีคุณภาพให้เพราะว่ารัฐบาลตัดสินใจผิดพลาดในการประมาณการคาดการณ์ในการจัดหาวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนให้ทันกับการระบาดของ ไวรัสโควิดสายพันธุ์เดลต้า ก็ถือว่าเป็นความบกพร่อง เป็นความผิดพลาด ของนายกรัฐมนตรีและคณะเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนเกี่ยวกับเรื่องการปล่อย พี่น้องประชาชนหลังจากที่คลัสเตอร์ทองหล่อเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณปลายเดือนมีนา
ค่ะ
แล้วก็มีผู้ติดเชื้อเดิมทีเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาเนี่ย มีผู้ติดเชื้อแค่ประมาณสามสิบประมาณสี่สิบแปดคนต่อวันเอง หลังจากคลัสเตอร์ทองหล่อมาจนถึงวันที่เก้าเมษายนเนี่ยมีผู้ติดเชื้อถึงประมาณสี่ร้อยคนต่อวัน สี่ร้อยคนต่อวันตอนนั้นน่ะคือนายกรัฐมนตรีความจริงน่าจะจำกัดพื้นที่หรือเคอร์ฟิวเป็นพื้นที่ เพื่อไม่ให้คนออกออกต่างจังหวัดเพื่อไปแพร่เชื้อที่ต่างจังหวัดหลังจากนั้นประมาณแปดวันเนี่ยคนติดเชื้อกลับมาเนี่ยกลับไปไปกระจายเชื้อที่ต่างจังหวัดนะฮะ แล้วก็กลับมาแพร่เชื้อในกรุงเทพด้วยตอนกลับมาทำงานเนี่ย ก็เพิ่มขึ้นจากสี่ร้อย เป็นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อวัน แล้วหลังจากนั้นให้หลังแค่ประมาณแค่ไม่กี่ไม่กี่สัปดาห์ประมาณ สี่ห้า สัปดาห์ขึ้นเกือบถึงหลักหมื่น เมื่อขึ้นเกือบเกือบถึงหลักหมื่นเนี่ยเราก็มีการปิดแคมป์ถูกไหมครับ
ค่ะ
การปิดแคมป์ก็บอกล่วงหน้าสามวัน แคมป์คนงานที่เป็นคนไทยคนต่างด้าวทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายเดินทางออกจากต่างจังหวัดหมด แล้วก็คนที่อยู่ในแคมป์กทมก็หนีออกจากแคมป์แล้วอยู่ในในปริมณฑลก็เป็นการกระจายเชื้อสองส่วนด้วยกันคือกระจายเชื้อภายในกรุงเทพปริมณฑลและกระจายเชื้อไปที่ต่างจังหวัด
ค่ะ
แล้วสุดท้ายภายในหนึ่งเดือนขึ้นหลักหมื่น ขึ้นหลักหมื่นแล้วหลังจากนั้นก็เป็นความผิดพลาดที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยไม่สามารถดำเนินการอะไรได้เลย เอ่อแล้วบอกว่าล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะวันที่ยี่สิบ ยี่สิบกรกฎาคมใช่ไหม
ค่ะ
ยี่สิบกรกฎาคมสุดท้ายแล้วล็อกดาวน์ก็เหมือนไม่ล็อกดาวน์เพราะเราไม่สามารถควบคุมคน เคลื่อนเคลื่อนตัวออกต่างจังหวัดได้เลยทำให้เชื้อกระจายทั่วประเทศละ เชื้อกระจายทั่วประเทศเลยแล้วก็ไอ้ที่ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วไอ้ที่ไม่ได้ตรวจเนี่ย น่าจะประมาณอีกสองล้านคนที่เราไม่ได้ตรวจทำให้พี่น้องประชาชนตอนนี้ตัวเลขที่เห็นก็คือตายประมาณ เก้าพัน ตายประมาณ เก้าพัน แล้วก็คำว่าตายเนี่ยคือตายตายหมายถึงว่าตายแบบตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะ ที่บอกว่าตรวจแล้วเป็นโควิด
ค่ะ
แล้วก็ ตายด้วยหนึ่งระบบสาธารณสุขเรารับไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันเกิน over overload ประมาณหกเท่าด้วยกัน ก็ทำให้พี่น้องประชาชนต้องตายคาอพาร์ตเมนต์ตายคาบ้าน ตายคาที่ทำงานตายคาเซเว่น ตายทุกพื้นที่เพราะว่า เป็นการปล่อยให้ตายและณปัจจุบันเตาเผาศพก็ไม่พอละณปัจจุบันเราปล่อยให้พี่น้องประชาชนอยู่ตามมีตามเกิดนะครับการช่วยเหลือเยียวยา สิบสามจังหวัดยี่สิบเก้าจังหวัดก็ช้า ตอนนี้พี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่ใช่ตายด้วยโรคโควิดอย่างเดียวตายด้วยฆ่าตัวตายอีกจำนวนมาก ตายด้วยสิ้นเนื้อประดาตัว เพราะณปัจจุบันเนี่ยพี่น้องประชาชนตกงานว่างงาน ไม่น่าจะน้อยกว่าสามล้านคน แล้วก็กลายเป็นคนอนาถาไปแล้วนะครับกลายเป็นคนอนาถา คือทำมาหากินก็ไม่ได้การเยียวยาก็ไม่ทัน รัฐบาลเองก็ใช้เงินไปจำนวนมากนะครับ หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน ที่เป็นวงเงินเงินสดที่กู้ไปยังไม่รวมขาดดุลสองปีงบประมาณหกสาม หกสี่อีกประมาณเกือบสองล้านล้าน ไม่รวมการให้ธนาคารไปกู้เงินมาอีกประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ล้านล้านสามพรกกู้เงินที่ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยในการค้ำประกันก็ตาม แต่ถ้าไม่มีใครมาใช้หนี้ก็กลายเป็นหนี้เสียนะครับเพราะฉะนั้นณปัจจุบันหนี้เกินเกินน่าจะประมาณชนหกสิบละชนหกสิบเพดานต่อ จี ดี พี แล้วก็นายกรัฐมนตรีใช้เงินไปกว่าห้าล้านล้านนะครับห้าล้านล้านนี่ไม่รวมงบประจำนะอีกประมาณ งบประจำอีกประมาณเท่าไหร่นะน่าจะอยู่ที่ประมาณอีกห้าล้านล้านเหมือนกันห้า หกเอ่อ ห้าถึงเจ็ดจุดห้าล้านล้านนะครับหกสาม หกสี่นะครับประมาณหกสาม หกสี่อีกประมาณอีกประมาณห้าล้านล้านก็ประมาณสิบล้านล้านซึ่งไม่สามารถช่วยอะไร ให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีมีสุขได้เลยหรือมีผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินได้น้อยที่สุดแต่ณปัจจุบันเนี่ย มันเหมือนว่าการสั่งซื้อนู่นนี่นั่นซื้อวัคซีนเนี่ยก็มาช้าๆเราความจริงเราต้องฉีดวัคซีนเนี่ยให้ได้ภายใน สองถึงสาม เดือนเนี่ยให้ได้ครบสองโดสนะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบล้านโดสด้วยกันแต่ณปัจจุบันเราฉีดไปได้แค่ประมาณยี่สิบกว่าๆล้านโดสแค่นั้นเอง แล้วอีกหลายเดือนเนี่ยต้องเข้าใจว่าติดเดือนละประมาณหนึ่งล้าน อีกสามเดือนก็สามล้านสามล้านบวกกับหนึ่งล้านก็เป็นสี่ล้านก็แสดงว่าตาย สี่หมื่น เพราะฉะนั้นเนี่ย นายกรัฐมนตรีเนี่ย บกพร่องเสียหายแล้วยังจะเสลอในการออกพรกนิรโทษกรรมสุดซอยให้กับตัวคนจัดสรรวัคซีน คนจัดสรรซื้อยาฟาวิพิลาเวียคนจัดคนซื้อ เอ ที เค เอ ที เค ก็ยังไม่จบใช่ป่ะยังแจกประชาชนไม่ได้ เพราะดันไปซื้อของที่ไม่มีคุณภาพที่ เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกาบอกว่ามันมีปัญหา ก็ยังให้ประมูลพอตอนหลังก็มารู้ว่าคนเข้าร่วมประมูลก็เป็นเพื่อนวปอกับท่านรองนายกอนุทิน อ่าแม้แม้การประมูลจะเป็นราคาต่ำสุดแต่มันไม่ได้คุณภาพนะครับ มันก็มีปัญหาอะไรหลายอย่างด้วยกันที่เรามองไม่เห็นฝั่งเลยนะครับ คือถ้านายกยังเป็นนายกอยู่ปัจจุบันนายกแบบ work from home แล้วเพิ่งออกมาทำงานหลังจากที่หยุดทำงานไปประมาณหนึ่งเดือนแล้วอยู่ที่บ้านกับที่ทำเนียบนะครับอยู่ในรูนะครับปล่อยให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมย่าจนเกิดม็อบต้องมาประท้วงนายกทุกวันนะครับ นายกก็สั่งกำลังตำรวจทหารไปปราบปรามประชาชนยิงแก๊สน้ำตายิงเอ่อยิงกระสุนปลอมนะฮะกระสุนยางแต่ก็มีพี่น้องประชาชนบาดเจ็บน้องลูกนัดก็ ก็ตาบอดไปแล้วข้างขวานะครับ ตาบอดไปแล้วข้างขวาพี่น้องประชาชนอีกจำนวนมากที่ได้รับบาดเจ็บจากการใช้อาวุธของเจ้าหน้าที่รัฐเพราะมันไม่ใช่เป็นการปรับไม่ใช่เป็นการอะไรนะสลายการชุมนุมเป็นไปตามมาตรฐานสากลมันเป็นการประหัตประหารประชาชนเลยในการปกป้องแค่คนคนเดียว ทำพี่น้องประชาชนที่อนุสาวรีย์ชัยเดือดร้อน ทำพี่น้องสามเหลี่ยมดินแดงเดือดร้อนห้าแยกลาดพร้าวเดือดร้อนพหลโยธินเดือดร้อนแค่ปกป้องคนคนเดียวคือนายกรัฐมนตรีใช้เงินกี่ล้านน่ะ ความจริงแล้วเนี่ยเขาไปชุมนุมที่หน้าบ้านรอหนึ่งเนี่ยตรงจุดนั้นจุดเดียวเนี่ยไม่ต้องไปกันเขาหรอกนะครับ ก็จะเสียหายน้อยลงณปัจจุบันพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้แล้วเรารู้ว่าปัญหาเนี่ยมันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆแต่นายกก็ยังหน้าด้านที่จะอยู่ หน้าด้านที่จะอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการที่จะ ชะลอความเสียหายนะครับเป็นการชะลอความเสียหายในเมื่อ พรรคร่วมรัฐบาลก็มีเสียงกว่าสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียง นะครับไอ้สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงแม้จะหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปประมาณเจ็ดเสียงก็ตามนะครับเจ็ดเสียงก็ตามเหลือประมาณสองร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งมันก็ยังมากกว่าฝ่ายค้านซึ่ง ซึ่งผมมองว่าถ้าผมให้นายกรัฐมนตรีคนนี้ เป็นนายกต่อไปเรื่อยเนี่ยความเสียหายกับบ้านเมืองจะเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเพราะโควิดยังอยู่กับเราอีกนานนะครับ นายกจะบริหารประเทศแบบไร้ความรับผิดชอบนะไร้สามัญสำนึกนะครับ แบบนี้ไม่ได้คือมันก็เป็นไปตามญัตติของฝ่ายค้านที่ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจของนายกรัฐมนตรีแม้จะเป็นคำที่หนักแต่มันเป็นเรื่องจริงฮะมันเป็นเรื่องจริง แล้วในมุมของผมเนี่ย ในฐานะที่ผมเองก็เป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็มีเสียงเดียวนะฮะอยู่กับฝ่ายค้านนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็ อยากจะใช้วิธีง่ายๆ ที่เป็นวิธีแบบลูกผู้ชายนะครับผมก็เลย โพสต์ Facebook ในการเขาเรียกว่าสาร ในการให้ถึงนายกรัฐมนตรีในการท้า เป็นกีฬานะเป็นตาเป็นการท้าในการท้าชกกับนายกรัฐมนตรีแบบตัวต่อตัว ตัวต่อตัว นายกรัฐมนตรีหนักประมาณเจ็ดสิบเก้าสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเมื่อก่อนสูงอาจจะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแต่นายกรัฐมนตรีมากอายุมากขึ้นมันก็เตี้ยลง เพราะฉะนั้นส่วนสูงเท่าๆกับผมน้ำหนักเท่าๆกับผมนะครับ แต่นายกรัฐมนตรีเนี่ยอายุมากกว่าผมหก ยี่สิบเจ็ดปี ผมจึงต่อให้ ขอใช้แขนแค่ข้างเดียว ท่านนายกใช้แขนใช้ขาได้นะครับแล้วก็ใช้ผ้าก๊อซพัน แล้วก็เป็นการต่อยแบบกีฬาก็คือต่อยกันที่สนามมวยลุมพินีของกองทัพบก นะครับกองทัพบกกติกาง่ายๆ สามผมก็ขอท้าท่านนายกรัฐมนตรีว่าถ้าท่านนายกรัฐมนตรีชนะผมได้ท่านก็เป็น นายกรัฐมนตรีต่อไป แต่ถ้าผมแพ้ผมก็ลาออกจากสสนะครับ แต่ถ้าผมไม่แต่ถ้าผมชนะนายกรัฐมนตรีก็ต้อง ลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็สรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่เพื่อมาแก้ปัญหาแก้ปัญหาโควิดเพราะฉะนั้นอันนี้มันเขาเรียกว่าศึก ศึกในการแก้เขาเรียกว่าอะไรเป็นการเดิมพันด้วยชีวิตของพี่น้องประชาชนในประเทศไทยหกสิบเจ็ดล้านคนที่จะแก้ไขปัญหาโควิดได้ไม่ได้เพราะผมเชื่อมั่นว่านายกรัฐมนตรีคนนี้แก้ไม่ได้ และผมเชื่อมั่นว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยน่าจะดีกว่านายกรัฐมนตรีคนเก่าก็จะทำให้ปัญหาของบ้านเมืองเนี่ยความแตกแยกความเกลียดชังของพี่น้องประชาชนที่ส่งมาถึงผมส่งมาถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันซึ่งเขาไม่ยอมรับนายกแต่สวยอมรับพรรคร่วมรัฐบาลยอมรับ เพราะฉะนั้นผมไม่มีวิธีอื่นนะฮะก็เป็นการ เป็นการเป็นเป็นเป็นกติกาแล้วก็ต่อยในสนามมวย ซึ่งก็ไม่ได้ผิดจริยธรรมอะไร ไม่ได้ผิดจริยธรรมเพราะว่าเป็นเป็นกีฬานะฮะเป็นกีฬา ก็เป็นการเดิมพันแต่เป็นการเดิมพันด้วยความอยู่รอดของบ้านเมือง ความอยู่รอดของพี่น้องประชาชนความเจ็บแค้นของพี่น้องประชาชนผมขอเป็นตัวแทนแล้วขอสวมหัวใจ สวมความรู้สึกของพี่น้องประชาชนในการจัดการกับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แบบกีฬานะฮะแบบกีฬาแบบ ten fight ten นะฮะ ten fight ten นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมใส่ตาสั้นเดี๋ยวผมใส่คอนแทคได้นะฮะใส่คอนแทคได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือนายกรัฐมนตรีเป็นถึงอดีตผู้บัญชาการเหล่าทัพนะครับเป็นถึงนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็ต้องมีความกล้านะครับต้องมีความกล้า นะครับอันนี้ไม่ได้นอกกติกานะครับเป็นกติกาง่ายๆซึ่งผมก็ต่อให้นะครับต่อให้แล้วผมก็ไม่ได้ทำท่านถึงตายเอาแค่แพ้ชนะก็พอนะครับ แล้วต่อยในเวทีมวยนะครับ ต่อยในเวทีมวยพลเอกประวิตรหรือ ใครจะมาเป็นโปรโมเตอร์ก็ได้นะครับโปรโมเตอร์ก็ได้ศึกนี้มันคล้ายๆกับสมัยก่อนที่เรา ชนไก่สมเด็จพระนเรศวรชนไก่เพื่อเอาบ้านเอาเมืองนะครับครั้งนี้เป็นการต่อยเพื่อรักษาบ้านเมือง เป็นการต่อยเพื่อรักษาบ้านเมืองไม่ได้ต้องการประหัตประหารแต่เพื่อเป็นการหาทางลงให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแบบสันติวิธี เพื่อไม่ให้คนอื่นต้องมาเสียเลือดเสียเนื้อกับ กับกับการฝืนอยู่ของนายกรัฐมนตรีณปัจจุบันนายกรัฐมนตรีใช้กำลังทหารกำลังตำรวจปราบปรามประชาชนซึ่งมีคนบาดเจ็บ จำนวนมากนะครับ เสียตาไปแล้วแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังจะอยู่ต่อไปเนี่ย ผมเชื่อว่าคนจะตายอีกหลายหมื่นคนนะครับตายหลายหมื่นคนติดเชื้ออีกหลายล้านคน แล้วก็ความเสียหายทางเศรษฐกิจจะนานับไม่ถ้วนทั้ง ทั้งหนี้สินของรัฐบาลหนี้สินของประชาชนจะเป็นหนี้สินล้นพ้นตัว ผมยอมไม่ได้ที่จะอยู่กับสังคมแบบนี้ผมจึงต้องตัดสินใจในการที่จะ ท้าชกกับนายกรัฐมนตรีเป็นแบบลูกผู้ชาย
แล้วถ้าเกิดว่าการท้าชกในครั้งนี้ค่ะไม่เป็นผลไม่มีการตอบรับเนี่ยจะทำยังไงต่อไป
คือสมมติถ้ากติกาก็คือถ้านายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ไม่ตอบรับในการท้าชกครั้งนี้ ก็ถือว่านายนายกรัฐมนตรีเอ่อหน้าตัวเมียใจปลาซิว ใจปลาซิวนะครับใจปลาซิวถ้าไม่ท้าไม่รับคำท้าภายในสิบวันจนถึงวันที่สามสิบสิงหาก็ถือว่านายกรัฐมนตรียอมแพ้บาย ต้องลาออกจากนายกรัฐมนตรีทันที ในสภา ก็ถือว่ายอมแพ้บายนะครับห้ามส่งตัวแทนนะครับห้ามส่งตัวแทน เป็นแบบลูกผู้ชาย อย่างน้อยก็เป็นการรักษาศิลปวัฒนธรรมมวยไทยด้วย
อ่า พูดถึงเรื่องของอ่าศึกอภิปรายบ้างค่ะในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะทางสสมงคลกิจเนี่ยได้มีการขึ้นอภิปรายบ้างหรือเปล่าคะแล้วจะ
อ๋ออ๋อมีมีมีอภิปรายครับผมก็ก็มีอภิปรายพลเอกประยุทธ์กับรัฐมนตรีบางคนนะครับอ่ารัฐมนตรีบางคนก็เดี๋ยวไปรอฟังพร้อมกันนะครับ ก็ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีอยู่ถึงนะฮะ
มีประเด็น
อยู่ถึงนะครับ
มีประเด็นเด็ดๆอะไรไหมคะ
มีมีประเด็นมีประเด็นครับมีประเด็น มีประเด็นเอาไว้ฟังพร้อมกันแล้วกันไว้ฟังพร้อมกันนะฮะความเสียหายของบ้านเมืองทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามีอะไรบ้าง
แล้วมองว่าในในวันนี้ค่ะทางออกของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีทางเลือกไหนบ้างคะที่จะให้ลงจากตำแหน่งโดยที่แบบ
คือทางเอกทางออกของพลเอกประยุทธ์
เจ็บตัวน้อยที่สุด
ทาง เจ็บตัวน้อยที่สุดคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกภายในสิบวันนี้ ลาออกแล้วก็พลเอกประยุทธ์ยังไงก็ต้องเสียหายอยู่แล้วเพราะประชาชนเดือดร้อนประชาชนตายเพราะโควิดไปประมาณ เก้าพัน กว่าครอบครัว แล้วก็เจ็บป่วย ไปอีกประมาณเป็นล้านเป็นล้านคนแล้วก็ต้องไป หาวัคซีนในการฉีดเองเสียเงินเองซึ่งผิดรัฐธรรมนูญซึ่ง ประชาชนก็จะฟ้องร้องนายกแล้วก็ในฐานะผอ.สบค นะครับ เรียกค่าเสียหายกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็มีส่วนด้วยหลังจากนั้นคือวิธีการที่เจ็บตัวน้อยที่สุดคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกแล้วก็สู้คดีแล้วก็สุดท้ายก็ต้องถูกยึดทรัพย์เพราะว่าความเสียหายมันเยอะกว่าจำนวนทรัพย์สินที่มีอยู่ แล้วก็อนาคตพลเอกประยุทธ์ก็ติดคุก แต่คนชราติดคุกมันได้ลดได้รับการลดโทษนะครับแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะเสียชีวิตด้วยวิธีปกติตามธรรมชาติ แต่ถ้านายกรัฐมนตรีฝืนอยู่ ฝืนอยู่ต่อไปนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นจะไม่ใช่กับนายกรัฐมนตรีแค่นั้น ทำพี่น้องประชาชนเกลียดชังโกรธแค้นนะครับ มันจะกระทบไปถึงลูกสองคนของพลเอกประยุทธ์มันจะกระทบไปถึงภรรยา มันจะกระทบไปถึงคนในตระกูลของพลเอกประยุทธ์ด้วยที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนแล้วก็เกลียดชังนะฮะเกลียดชังอาฆาตมาตร้ายนะครับณวันนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์อาจจะ ไอ้เรื่องถูกดำเนินคดี อาจจะไม่ถูกดำเนินคดีก็ได้เพราะว่าอาจจะเสียชีวิตด้วยวิธีผิดธรรมชาติ นะฮะด้วยวิธีผิดธรรมชาติประชาชนคงไม่ทำอะไรพลเอกประยุทธ์หรอกครับนะครับอย่างมากก็ปาเปลือกทุเรียน ปาเปลือกกล้วยเปลือกอ้อยหรือเปลือกเอ่อ เปลือกลำไยที่ราคาตกต่ำมังคุดที่ราคาตกต่ำนะครับแต่จะมีคณะบุคคล ที่มีอาวุธนะครับที่เขากำลังคิดกำลังตัดสินใจที่จะทำนะครับผมทราบมาว่าน่าจะ ได้ได้ข่าวมานะฮะว่าเขาจะตัดสินใจทำนะฮะเพื่อการรักษา ของบ้านเมืองเพื่อต้องการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีนะครับเขาสามารถทำได้ คนมีอาวุธก็คือลูกน้องท่านเอง ลูกน้องท่านเองอาจจะเป็นคณะบุคคลนะครับ จะทำกับท่านนะครับ เมื่อใดที่ท่านขาดความศรัทธาจากพี่น้องประชาชนเมื่อนั้นความศรัทธาระหว่างท่านกับลูกน้องท่านก็ไม่มีเหมือนกันลูกน้องท่านก็มาอยู่ฝั่งประชาชนก็จะจัดการแทนประชาชน ในวันนั้นแต่ไม่รู้จะจัดการกับท่านรูปแบบใด นะครับรูปแบบใด แต่ความเสียหายทางแพ่งมันเกิดขึ้นกับครอบครัวอยู่แล้วมันคล้ายๆกับความเสียหายที่ทางแพ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณสมัครสุนทรเวช แม้คุณสมัครจะตายไปแล้วนะครับแต่หนี้สินความเสียหายที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณสมัครถูกยึดทรัพย์หมดนะครับถูกยึดทรัพย์หมดเพราะฉะนั้น ชะตากรรมของพลเอกประยุทธ์ไม่ได้มีทางเลือกอะไรมากมายนะ ท่านต้องเลือกเองนะฮะเลือกที่เจ็บตัวน้อยที่สุดแต่มันไม่มีวิธีไหนที่ท่านจะไม่เจ็บตัวนะครับ เพราะท่านได้ทำอนันตริยกรรมกับพี่น้องประชาชนไว้มากนะครับ
โอเคค่ะ สุดท้ายค่ะ อยากจะให้ทางสสมงคลกิจช่วยวิเคราะห์สถานการณ์การชุมนุมทางการเมืองสักหน่อยค่ะ เพราะว่าเริ่มมีการอ่ะเริ่มมี การออกมาในส่วนของหลายๆกลุ่มมากยิ่งขึ้นที่มีการออกมาขับไล่นายกตรงนี้ค่ะ แล้วก็กรณีของอ่าสามเหลี่ยมดินแดงที่มี
ก็
มีการอ่าสลายการชุมนุมมีสถานการณ์เกิดขึ้นที่แบบจะกลายเป็นการปะทะที่ดุเดือดอย่างต่อเนื่องแล้วก็หลายวันมานะมาแล้วอะค่ะ
คือผมผมทราบว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ยังอยู่ต่อเนี่ยสถานการณ์จะรุนแรงขึ้นจะเกิดกรียุคจะเกิดการจลาจล จะเกิดการจับอาวุธสู้กันระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชน ซึ่งความเสียหายจะบานปลายเป็นภาพรวมทั้งหมด ทั้งความเสียหายทางเศรษฐกิจ ทั้งความเสียหายความแตกแยกในบ้านเมือง แต่ประชาชนไม่ได้ทะเลาะกัน แต่ประชาชนเนี่ยทะเลาะกับพลเอกประยุทธ์นะครับ เพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์คือตัวปัญหาของบ้านเมือง คือตัววิกฤตของบ้านเมือง เพราะฉะนั้นแก้ปัญหาได้คือพลเอกประยุทธ์ลาออกไปจากการเมืองนะฮะ ทุกอย่างจะกลับคืนสู่ความสงบ ร่มเย็นโดยเร็วนะฮะ โดยเร็ว เพราะผมเชื่อว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่คงมีพฤติกรรมมีความสามารถดีกว่านายกรัฐมนตรีคนเก่านะครับ เพราะว่าถูกสังคมบังคับ แต่ถ้ายังมีพฤติกรรมแบบพลเอกประยุทธ์ก็จะถูกไล่เหมือนกัน ถูกไล่เหมือนกันครับ